ได้กำไรสูงที่สุดเลยเป็นเสื้อลายประมาณไหนยังไงซื้อกี่บาทขายเท่าไหร่ เป็นเสื้อลาย
ก็มีเสื้อลายหนึ่งครับก็ซื้อมาประมาณ
หลุดเลย
10,000นะ
ค่ะ
10,000
10,000แต่ขายกันไปก็แสนบวกแสนบวกแสนบวก
แสนบวก
ค่ะ
ใช่
ให้
ก่อนอื่นเลยว่าถ้าเกิดว่าเบื้องต้นอยากจะหาของอะหนูว่าต้องเลือกแนวทางก่อน
ใหม่นะอ่ะวันนี้นะครับมาอยู่กับน้อง นัทและน้องนนท์จากร้านพี่กากิสโตร์
นะ
ค่ะ
นะฮะวันนี้น้องมาอุดหนุนเสื้อสวยๆเพียบเลย แต่ไม่ใช่ประเด็นนะวันนี้เราซื้อกันหลายตังค์อยู่แต่ไม่พูดถึงหรอกแต่เราวันนี้จะพูดถึงเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยเพราะสำหรับผมนะฮะน้องสองคนเนี่ยเป็นคนที่หาของเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
จริงไหมเอาจริงๆนะ
ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่ง
ก็พอตัวประมาณนึงนะเราทำงานหาของที่อย่าสงสัยนะหาของตรงนี้ผมพูดให้ฟังแล้วกันในไทยส่วนหนึ่งอันนี้ใน 100% เนี่ยเราหาของจากในเมืองนอกกี่เปอร์เซ็นต์
70 ถึง 80ครับ
70-80% แล้วก็เริ่มสตาร์ทในไทยบ้าง
ใช่ครับ
นี่ก็มาเอาที่บ้านพี่ไปอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
หลายตัวอยู่
แล้วคำถามต่อมาที่อยากจะถามเลยนะหาของในเมืองนอกเนี่ยหาที่เว็บอะไร
eBay ครับผม
อย่างเดียว
ใช่
อินสตาแกรมไหม
มีบ้าง
มีบ้างแต่ว่าใน 100% เนี่ย eBay 90มันพี่ไหม
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นเพราะมันรวดเร็วอ่ะมันไม่ต้องไปนั่งรอใน IG ต้องมานั่งถามแม่งก็จะตอบอ๋อโซแล้วอย่างเงี้ยหลายวันกว่าจะได้แต่ eBay นี่คือจบเลยนะน้องจะหาของทาง eBay เอาพี่ถามง่ายๆเลยวันหนึ่งหาของประมาณกี่ชั่วโมงอันนี้ถามให้คนเขาอยากรู้ละ
ก็เหมือนทำงานประจำเลยเนาะใช่ประมาณ
ใช่ค่ะประมาณ
10 8
8 ถึง 10 ชั่วโมง
8ถึง 10
คือนั่ง refresh นั่งหาจริงจังนะ
ใช่ระหว่างนั้นเราอาจจะเล่นเกมดูหนังแล้วก็
ไม่ได้ดิต้องจริงจังต้องโฟกัสไม่งั้นหลุดดิกลับมาปุ๊บโอ้โหไอ้เฮ้ยไม่ทัน
อ๋อไม่งั้นหลุดใช่ไหมครับ ก็ ไม่ทันแป๊บเดียว
ล่าสุดพี่เจอเนี่ย Heart Shaped Box 500 เหรียญเจอไหมวันนั้นหรือคนซื้อเปล่า
ไม่
ประมาณ 3 วัน3คืน
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
3-4 คืนเนี่ย
ครับ
Heart Shaped Box 500 เหรียญก็ประมาณ 20,000 ประมาณ 20,000 ถึงไทย กดไม่ทันน้องก็เป็น feel อย่างนี้ใช่ไหม sniper เป็น sniper คอยสอยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ก็ ประมาณนั้นครับ
ข้อวิเขาเรียกนิดนึง มันต้องมี skill อะไรตัดสินใจไวอะไรเงี้ย
ผมว่าต้องดูเสื้อให้เป็นก่อนอย่างแรก
ดูเสื้อให้เป็น
ใช่
ดูแค่รูป
3 วิถึง5 วิก็ต้องซื้อได้แล้ว
ต้องรีบต้องตัดสินใจแล้ว
ไม่งั้นก็คนอื่นซื้อไป
ใช่ถ้าเจอของดีจริงๆอะนะ
ใช่ครับ
มีประสบการณ์เล่าพี่ฟังไหมที่แบบได้กำไรสูงที่สุดเลยเป็นเสื้อลายประมาณไหนยังไงซื้อกี่บาทขายเท่าไหร่
ถ้าลูกค้าฟังลูกค้าจะ
ถูก <laughs> ก็มีเสื้อลายหนึ่งครับก็ซื้อมาประมาณ
ไม่ได้ออกลายก็ได้ เป็นเสื้อลาย หลุดเลย
10,000นะ
ค่ะ
10,000
10,000แต่ขายกันไปก็แสนบวก
แสนบวก
ค่ะ
ใช่
ไม่บอกลายนะ
เอ้ยบอกลาแล้วกันนะคะ
ไม่บอกลายแล้วกัน
ส่วนตัวผมนะซื้อ400ขายพี่ถาวร 45,000 พี่ถาวรก็ซื้อไปแต่เขาก็ไม่เข้าใจอยู่แล้วว่ามันเพราะราคามัน
เอา ครับ
ได้มาหลุดสุดแต่ว่าเขาพอใจจะซื้อมันก็เป็นอย่างนั้น เพราะส่วนใหญ่พี่เข้าใจว่ามัน เรื่องราคาไม่มีปัญหาเราเป็นคนหาของอ่ะเข้าใจใช่ไหม อะไรแล้วคำถามที่จะถามต่อไปคือ ทุกวันนี้ หาของยังใช้ได้อยู่ไหม ยัง work อยู่ยังทำกำไรยังอยู่ได้อยู่ใช่ไหม
ผมว่ายังอยู่ได้อยู่นะครับ หักเก่งนิดนึงแต่ถ้าเริ่มต้นใหม่ๆนะผมว่าน่าจะยาก
หายากแหละเพราะว่าของที่เราขายได้จริงๆที่สังเกตจากหน้าผ้าร้านเราเนี่ย
ใช่
มันเป็นของที่ ลึกหน่อย
อ่า
ลึกหน่อยต้องดูแท้ดูชัวร์แล้วก็ไม่ใช่ลาย mass อ่ะถ้าเป็นลาย mass คือมันจะเหมือน
เป็นลายคนที่เขาไม่ค่อยเล่นกัน
ราคาคนที่เขาเล่นกันถึงว่าเราซื้อมา5,000ขายได้6,000
อ่าฮะ
ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
กำไรบางๆแต่ว่าถ้าเอาที่อยู่ได้จริงๆอ่ะมันต้องกำไรหนาอย่าผมต้องพูดอย่างนี้จริงๆนะกำไรมันต้องประมาณนึงอ่ะเพราะว่าหนึ่งเลยคือสภาพคล่องมันต่ำที่พูดถูกไหม เสื้อบางตัวเราใช้เวลาขายนานไหมมากสุดกี่ปีอ่ะ
ไม่ค่อยมีเนาะ
ไม่มีขายเร็วอุ้ยอุ้ยไม่ค่อยมีขายเร็วด้วย
ก็
<laughs>
จริงเหรอ
<laughs> ไม่ส่วนมากคือถ้าแบบราคาถ้าเราแบบราคาถูกๆอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
มันจะอยู่นานมันจะอยู่นาน
อืม
อ่า
แต่ว่าถ้าราคาแพงแต่ว่าขายยากอ่ะมันจะไปไวนะเพราะว่ามันจะมีคนที่ต้องการอยู่
มันมีกลุ่มคนเขาเรียกว่านี้จัดๆเลยคือแบบประมาณว่า
ใช่นี้ใช่
ไม่ของกูไม่เคยมีหายากๆกูเอาไว้ก่อนเลยแบบ
ใช่
คุยสองสามคำด้วยพวกนี้แปลกนะ
ถูกต้องค่ะ
จ่ายเต็มด้วย
ไอ้พวกแบบเม็ดแมงมุมนี่แบบอยู่ยาวเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยพี่สำหรับผมนี่แบบ
ไม่ซื้อเลย
ขาดทุนทุกตัวเวลาซื้อมา
อ๋อขาดทุนหมดเลย
เพราะว่าเหมือนแบบมันไม่ใช่ทางเราด้วยอะไรเงี้ยแล้วลูกค้าเราก็ไม่ได้ต้องการมองหาสิ่งนี้อ่ะเออ
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ก็ยังหาใน eBay แล้วเวลาหากลางคืนเหมือนกันไหมช่วงเวลาเริ่มต้นสตาร์ทใหม่
กลางคืนเหมือนกันครับ
กี่โมงกี่โมงกี่โมงถึงกี่โมงบอกค็วามลับไหมเอางี้ความลับก่อนไหมไม่มีความลับหรอกไม่มีใครแย่งหรอกเชื่อมันอยู่ที่
ก
skill พี่ยังบอกเราเลยเราก็ไปทำมาหากินได้แต่
ใช่
ใช่ค่ะ
ก่อนดูคอนเทนต์พี่ใช่ไหม
ก็ประมาณหาก็ประมาณ2 ทุ่มเนาะสองสามทุ่มก็เกือบ
ค่ะ
นอนกี่โมง
เช้าตีสี่ตีห้าครับ
ผมไม่ใช่อันนี้น่าจะ ไม่ใช่แบบ8 ชั่วโมงแล้วน่าจะเกินแล้วเนี่ย
เกือบเกือบประมาณสิบ
ประมาณ10
สิบสิบถึง11
ประมาณสิบแล้วแต่วันถ้าวันไหนครับขี้เกียจหน่อยก็หลับเร็ว
ใช
แบบเร็ว
่
เฉลี่ยวันหนึ่งได้สักใช้เงินได้วันละแสนได้ไหม
โอ้ไม่ถึงพี่ไม่ถึงครับไม่ถึงแล้วแต่ดวงบางวันก็นั่งก็ไม่ได้นะครับ
ไม่ถึงใช่ไหมแล้วแต่ดวงเลยแหละ อืม มีวันที่ไม่ได้ด้วยเหรอวะ
มี
มีค่ะ
ศูนย์ได้ด้วยเหรอวะ
มี
มีค่ะ
ศูนย์ตัวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช
ใช่แบ่บบางทีมันไม่จบดีลผมก็ไม่ซื้อแล้วกันโอเค fail
มันก็ fail
มัน
ก็
เลย
fail มัน fail ค่ะ
อืม
ไม่เป็นไรวันอื่นแล้วกัน
มันเหมือนเรานั่งฟรีอ่ะพี่แล้วก็แบบอารมณ์ไม่ดีด้วยแบบว่าเออนั่ง
เออ แล้วมันจะมีผลต่อวันต่อมาไหมมันจะซื้อง่ายกว่าเดิมเงี้ย
ก็อาจจะมีนิด
จิตใจเรา
ถ้าแบบถ้าหลายๆวันหรือ
หน่อย
เป็นเหมือนพี่ไหม
ว่า ถ้าแบบไม่ได้ของดีหัวหัวเลยผมก็จะ
เสียนจ้ะ
มีอารมณ์นิดหน่อย
เซียน มีอารมณ์
มันก็จะแบบไอ้เหี้ยกูอยากโขกอยากทุบว่ะ
เออ
มันจะเป็น
ประมาณนั้นครับ
มันซึ่งมันหลุดมันพลาดแล้วจะทำให้มันผิดพลาดมันจะเกิดการขาดทุนได้นะถ้าอย่างนั้น
มันก็เกิดค่ะ
เพราะว่าพี่เป็นไงพี่ต้องถามถูกตรงจุดไงว่ามันแต่ก่อนเอ้ยวันนี้ไม่ได้วันนี้ไม่ได้
ใช่
อารมณ์เดียวกัน
วันนี้ซัดเลยแล้วกันในเรื่องอันนี้แหละเจออะไรแบบบางทีแบบมันก็ไม่ได้สวยมากแต่กูซื้อไป
ใช่ใช่
ซื้อมาแล้วอ้าวแพงไปว่ะนี่ในไอ้การ์ตูนที่ซื้อมาแสนหนึ่งไหมกำลังคิดอยู่ไอ้กูจะขายใครวะซื้อการ์ตูนตัวละแสนเหรอวะ <laughs> ไม่ใช่อากิระนะมันมีอย่างนั้น
ค่ะ
แล้วมีอะไรแนะนำแบบคนที่เป็นมือใหม่อยากกด eBay ไหมแต่ก่อนพี่ก็แนะนำแนะนำอะไรรุ่นน้องอยากแนะนำอะไรหาของใน eBay เปิดร้านนี่ร้านเขาใช้ได้นะแม่งลงของนี่ประมาณแบบ วันหนึ่งถึงลง5 ตัวนี่ออกกันหมดอ่ะบางวัน
ลงสี่ตัวค่ะ
ลง4ออกหมดอ่ะ
วันนี้เหลือหนึ่งตัว
นี่โอ้โหเงินเข้าตลอดอ่ะ
<laughs> ไม่หรอกค่ะหนูขายถูกด้วยไงเออขายถูกขายราคาแบบว่าไปต่อได้
นะ
อ่า
ไปต่อได้
ใช่
จริงเหรอ
จริ
จริงเหรอ
จริงๆ
งๆจริง
จริงเหรอ
จริงๆส่วนใหญ่ลูกค้าที่ซื้อไปนี่ก็เป็นพ่อค้างั้นนะ
จริง
อืม
ใช่ค่ะพ่อค้าซื้อทั้งนั้น
ใช่เพราะว่า
ใช่
ไม่ค่อยมี collector อะค่ะเอาจริงๆอะ
ต่างชาติหรือว่าคนไทย
ต่างชาติ
ต่างชาติ60-70
ใช่
คนไทยน้อยดีไป
ค่ะ
เนี่ยอันนี้คือเขาติดแหละคือมันทำอย่างเงี้ยห้ามแผ่วเขาติดตลาดไปแล้ว
มันเหมือนแบบการที่ว่าหนูอ่ะ อดทนอดกลั้นโดยการที่เราแบบว่าไม่ไลฟ์สดหรือว่าไม่ค่อยโชว์หน้าผ้าก่อนเราจะแบบเออคุณติดตามในรายการใน
อืม อืม
IG เรานะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูลงของทุกวันเลยคือถ้าไม่ลงอ่ะมันก็รู้สึกแปลกๆไปอะไรอย่างเงี้ยต้องลงทุกวัน
อืม อืมอืม อืม ใช่วันมาก่อนพี่นั่งฟังการตลาดเขาบอกว่า ของที่เป็น luxury บางอย่างมันต้องมีแนวทางของแบรนด์เป็นการเล่าเรื่องแบบ
ค่ะ
story ชัดเจนยกตัวอย่างอย่างเช่นโรลอยเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
พวกโรลอยพวกอะไรเงี้ย แม่งแพงมากเลยแต่ไม่เคยเห็นในโฆษณาทีวีแม่งเป็นโฆษณาตรงไหน
อ่า
เข้าใจไหมมันก็จะยืนหยัดทำอย่างนั้นอยู่แค่อย่างนั้น
อืม
ค่ะ
แล้วกูจะขายแค่อย่างนี้ แล้วกูจะเอากำจะขายราคาแพงได้อะไรอย่างเงี้
ค่ะ ค่ะ
ยมันเป็น feel ประมาณอย่างนั้นซึ่งน้องก็น่าจะทำถูกแหละไม่ต้องไลฟ์สด
แบบอย่างหนูเนี่ยถ้าหนูไลฟ์สดอะหนูว่าอาจจะแบบทำไม่ได้หรือไม่มีลูกค้าเข้ามาเพราะว่ากลุ่มลูกค้าหนูอย่างเงี้ยอาจจะสะดวกในการดู
อืม อืม
IG มากกว่า
ผู้ใหญ่เยอะไหม
สะดวกในการดูโพสต์มากกว่าผู้ใหญ่อะค่ะผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ที่ซื้อใช่ไหมครับ ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ไม่มีเด็ก
ไม่มีเด็กเลย ใช่
feel เหมือนพี่แหละพี่ก็เป็นประมาณอย่างนั้น
ค่ะ เพราะว่าบางคนอย่างเงี้ยเขาก็ทำรายได้ได้เยอะมากในการไลฟ์สด
อืม
แบบได้ราคาดีอย่างเงี้ย
อืมราคา
อืม
เออ
ดีกว่า
ได้ราคาดีกว่าโพสต์อย่างเงี้ยก็มี
อืม
ใน TikTok ในอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะ
ใช่โอ้โหท่วมเลยบางทีบางร้านแบบ
ใช่ เออหนูก็แบบอู้ขายแพงมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
เช็ดเข้นะ ขายได้ไงวะอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็แล้วแต่แนวทางที่จะเลือกดีกว่า
อืม
ก่อนอื่นเลยว่าถ้าเกิดว่าเบื้องต้นอยากจะหาของอะหนูว่าต้องเลือกแนวทางก่อน
อืม
เออถ้าสมมติว่าเราไม่อยากทำแบรนด์แต่เราอยากหาแบบเงินมาหมุนก่อนอย่างเงี้ยหนูคิดว่า
อืม
หาของแล้วก็มาไลฟ์สดก่อนดีกว่าตั้งตัวก่อน
เอาที่แบบง่ายๆแล้วกันเอาทุนไว้ก่อนแต่ก่อนตอนเราเริ่มต้นก็เล่นของกระแสเหมือนกันวะ
เออที่ง่ายๆก่อน ในกระแสเหมือนกันนะคะแต่ก็ไม่ได้ในกระแสมาก
ประมาณนั้นครับ
อืม
ก็ค่อยๆหลุดออกมาเรื่อยๆค่ะ
หลุดไปเรื่อยหลุดไปเรื่อยจนมันจะเป็นลายเซ็นของร้านไปเลยอะว่าเออหน้าผ้าร้านนี้แน่นอนอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
<laughs> ค่ะค่ะ
มันพี่ตอนนี้พี่หลุดไปทางของกระแสแล้ว หลุดไปทางของกระแสแต่ก่อนพี่ก็จะมีหน้าผ้าหลอนๆของพี่เหมือนกันอะแต่ตอนนี้เพราะว่าให้ลูกน้องคุมไปเลยไงพี่ก็ไม่เอาแล้วพี่ก็
ใช่ใช่
เนี่ยให้ลูกค้ามาคัดเดี๋ยวก็มีคนมาคัดเรื่อยๆมีคนมาคัดเรื่อยๆก็ขายประมาณนี้
ค่ะ
แค่นี้ก็ท่วมแล้ว
อ๋อ
แค่นี้ก็50,000 แล้วเนี่ยแค่นี้ก็50,000แล้วเนี่ย
ไม่ละค่ะ <laughs> หนูไม่รู้จะเปิดเท่าไหร่เนี่ยซื้อมา
ปันเจี๊ยบ
ชอบ
75ป่ะ
โอ้
ในใจเลยผมก็คิด
เปิด แล้วหลอนใช่ไหม 65 ถึง 75 มันต้องมี
ประมาณนั้นครับ
2,300 เหรียญนะพี่คิดประมาณเนี่ย สภาพอย่างนี้นะ
เดี๋ยวถ้าหนูขายออกหนูจะบอกพี่ออฟ
ได้นะครับไม่ซีเรียสพี่ซื้อมา10,000
<laughs>
ท่วมเลย
ท่วมแล้วค่ะ
ล้อเล่นจะเป็นไปได้ยังไง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่จะบอกว่าพี่ซื้อมาหาเท่าไหร่ก็ได้
นี่รุ่นใหญ่อะไรแต่หน้ากล้อง
นะไม่ใช
ขับรถกลับบ้านเหี้ยแม่งเอ้ย
่
กูบอกแล้วมึงให้ต่ออีก
<laughs>
2-3 พันมึงไงล่ะแม่งแต่ออฟแม่งซื้อถูกอยู่แล้วอย่างเงี้ย นี่รอยผมต้องอย่างนี้ก็โดนหยิกหัวมาเนี่ยมึงดึงอย่างนี้เลย
เนี่ย ดึงจนเป็นทรงนี้เลยครับ
ดึงเลยนี่นะนี่ก็ขำๆมันน้องอุดหนุนไปเยอะพอสมควรไปติดตามได้นะนี่ตัวนี้เสียดายมากเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ดู คอนเทนต์ผมบอกพี่ออฟบอกว่าเนี่ยป้าย Helter Skelter เนี่ยพี่ออฟบอกซื้อ 5,000 ขาย 6,000 แน่
เอ อแล้วก็จำราคา
ทิปเด็ดเลย
ขับรถมาเลยเพื่อตัวนี้
ได้เราก็เลยรีบขับรถมาเลยบอกว่าพี่ออฟถ้าพี่ออฟเปิดแพงมากกว่านี้ไม่ได้นะเพราะว่ามีคอนเทนต์
มีคอนเทนต์ดักคอไว้แล้วจริงๆขาย12,000เลยแต่โดนดักคอไว้แล้วนะฮะยังไงฝากน้องสองคนด้วยแล้วกันรู้จักกันไหมเพราะว่าตอนนี้ผมสำหรับผมคือคนที่หาของเก่งและมีลายเซ็นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ร้านพี่กากิสโตนะฮะฝากติดตามด้วยนะฮะวันนี้ขอบคุณมากเลยสองคนขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ